สวัสดีครับผมฟุกFuLuKuนะครับคลิปนี้อยู่กับการรีวิว สเกล 1:100 Gundam Astray Mirage Frame นะครับโดยตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 800-1,000 บาทนะครับเป็น gunpla เก่าที่ณตอนนี้หายากมากๆนะครับซึ่งผมได้มาจากกลุ่มซื้อขายใน Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้แต่ว่าไม่สามารถบอกชื่อพ่อค้าได้นะครับเผื่อว่าในกรณีที่เขาคิดโกงขึ้นมาเนี่ยผมจะซวยไปด้วยนะครับผม โดย gunpla ตัวนี้ผลิตตั้งแต่ปี 2009 แล้วนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยหาซื้อได้ยากมากนะครับตามร้านเนี่ยก็แทบไม่มีขายเลยครับวันนี้ผมโชคดีได้มากล่องเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปกันต่ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ในกล่องก็จะมีแผงทั้งหมด10แผงครับมีสติกเกอร์ให้มา2แบบนะครับเป็นแบบธรรมดาแล้วก็เป็นแบบแผ่นใสนะครับแล้วก็เป็นคู่มือรูปเล่มนะครับซึ่งขนาดค่อนข้างบางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับก็จะบอกสีต่างๆแล้วก็ ตำแหน่งการติดสติกเกอร์นะครับ พอประกอบเสร็จแล้วก็จะได้อุปกรณ์ทั้งหมดประมาณนี้นะครับในกล่องจะมีชิ้นส่วนเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีตัวหุ่นนะครับที่สูงประมาณ20เซนครับ อาวุธทั้งหมด3ชิ้นครับ มือทั้งหมด4ชิ้นครับ เอฟเฟกต์ beam saber 2ชิ้นครับ ในส่วนของจุดขยับของตัวนี้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับถึงจะเป็นโมเก่าเนี่ยแต่ข้อต่อเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับผม เริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับก็ บิดได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรค่อนข้างแน่นเลยด้วยนะครับ พลิกหน้าขึ้นลงได้นะครับแล้วก็หมุนนะครับเพื่อเป็นการ เปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ ส่วนแขนนะครับก็หมุนได้เลยแต่ว่าตรงหัวไหล่เกาะตรงนี้นะครับมันจะมีปัญหานิดนึงคือ มันประกอบได้ไม่สนิทสักเท่าไหร่นะครับ ข้างเหมือนว่าข้างในเขาทำมาไม่พอดีกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับหลุดนะครับก็ติดกาวได้เลย แขนก็กางได้ประมาณนี้นะครับ หมุนได้รอบนะครับแขนเนี่ยเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนร่างนะครับ แล้วก็ พับได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนร่างเลย พับแขนไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ดึง ใบมีดออกมาแบบนี้นะครับ ช่วงลำตัวก็ บิดได้นะครับค่อนข้างแน่นเลยกลางลำตัวของตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแน่นมากด้วย งอตัวมาข้างหน้าได้นิดหน่อยนะครับ แบ็คแพ็คนะครับก็ ขยับได้นิดหน่อย ค่อนข้างแน่นเลยนะครับตรงนี้ ตรงด้ามจับ V-Saber ก็ถอดออกได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของขานะครับ ยกได้ประมาณนี้ครับ ไปด้านหลังประมาณนี้ แล้วก็ งอขาได้ ประมาณนี้นะครับมันจะชนกับไอตัวเท้าอันนี้นะครับ ส่วนของเท้าก็ขยับได้นะครับ ซ้ายขวา ขึ้นลง อย่างนี้ได้เลยนะครับ เป็นแบบ ไมเคิลแจ็คสันได้นะครับ แล้วก็ในการเปลี่ยนร่างใช้เท้านะครับก็ พับออกมาแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดันชิ้นนี้ลงมาให้ตรงส่วนนี้มันติดเข้ากับส่วนนี้นะครับ ให้มันดัง อาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับตรงส่วนของการเปลี่ยนเท้า แบบนี้นะครับแล้วก็ พลิกด้านมัน จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเปลี่ยนร่างแล้วรูปทรงก็จะประมาณนี้นะครับแขนเนี่ยจะเป็นใบมีดเกือบทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมันก็ พับได้แบบนี้นะครับ ส่วนเท้าก็จะเป็นแหลมๆออกมานะครับทำให้มีพื้นสัมผัสกับพื้นเยอะขึ้นนะครับ ยืนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าทำดีไซน์ค่อนข้างเท่นะอันนี้เป็นแบบ ร่างกาเดเตอร์นะครับค่อนข้างเท่เลย ในส่วนของอาวุธนะครับก็เริ่มจากดาบคาตานะก่อนเลย ก็ทำมาเป็นสีขาวหมดเลยนะครับไม่มีสีอะไรมาให้เลยนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้ นะครับ ขาวล้วนเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีรอยเป็นแบบด้านคมดาบเป็นรอยโค้งๆโค้งๆหน่อยนะครับในกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะครับกล้องมันโฟกัสไม่ได้ ซึ่งไอตัวปลอกดาบเนี่ย ตรงนี้นะครับมันจะประกอบได้ไม่สนิทนะครับเพราะว่า จุดประกอบนะมันมีแค่ตรงนี้ นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นชิ้นนี้นะครับประกบไว้ อันนี้เป็นชิ้นนี้นะครับ แล้วก็เนี่ย นี่นะครับมีแค่นี้เลยจุดประกอบอยู่แค่ตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าติดกาวแล้วก็บีบให้มันแน่นแล้วก็เอาตะไบขัดนะครับมันก็จะลบรอยกบตรงนี้ได้นะครับ ปืนไรเฟิลนะครับก็ทำมาเป็นสีเดียวเลยนะครับเป็นสีชมพูล้วนเลยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับหน้ากล่องอันนี้มันจะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะครับซึ่งผมก็ใส่มือไปแล้วนะครับ แนะนำว่าตอนประกอบเนี่ยให้เอามือมาประกอบกับปืนเลยนะครับเพราะว่า มือเนี่ยมันถอดออกค่อนข้างยากนะครับ จุดขยับของปืนก็จะมีแค่ตรงด้ามนี้นะครับที่มันจะ ขยับได้แค่นิดหน่อยนะครับไปซ้ายไปขวาแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับทำมาแค่สีเดียวนะครับ ในส่วนของตัวโล่นะครับก็มันจะมี part เสริมมาให้อีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับเอาไว้ติดกับ หลังแขนของตัวหุ่นนะครับมันก็จะเป็นแบบติด ให้โล่อยู่ด้านล่างแขนนะครับ ประมาณนี้ ติดให้โล่อยู่ ด้านข้างแขนนะครับ ก็จะย้ายมามุมนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับมันจะ จัดได้หลายแบบนะครับ ก็เป็นแบบเก็บแบบพับเก็บนะครับ ก็จะ ทำแบบนี้นะครับ มันก็จะมีรูอยู่นะครับ เล็กๆตรงนี้ นะครับ เป็นพับเก็บตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ตัวหุ่นถือเนี่ย ก็แบบนี้ นะครับ แต่ผมลองใส่ดูแล้วนะครับ มันใส่ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่า ไอตัวด้านบนเนี่ยมันใหญ่กว่ารูเสียบมือนะครับ สรุปภาพรวมของโมเดลตัวนี้ครับ โมเดลตัวนี้ประกอบค่อนข้างง่ายครับ มือใหม่ก็สามารถประกอบได้ครับ จุดขยับต่างๆทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ จะมีแค่ตรงขาเนี่ยที่มันจัดท่าได้น้อยไปหน่อยนะครับ เรื่องการแยกสียังทำได้ไม่ค่อยดีครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเชียร์อยากให้แฟน Gundam Astray ซื้อมาเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างเท่ด้วย ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับ Astray Mirage Frame นะครับ ใครที่เป็นแฟน Gundam Astray ไม่ควรพลาดเลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิว Astray Mirage Frame นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ